สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าค่ะ ที่สดใส ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าลางานนะคะมื้อนี้ ลางานมานะคะ <laughs> ยังว่าลืมข้าวลืมบ่ได้บอกกู้ไกลบอกกับเพิ่นไว้ว่าสิลางานว่าบ่ได้บอกวันที่ว่าซั่นเจ้าของก็มั่นใจว่าได้บอกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ โทรไป สารภาพผิดแล้ว <laughs> ขอโทษเราแล้วนะคะเช้านี้ ว้าบรรยากาศแบบนี้อดบ่ได้นะคะว่าสิลุกแต่เช้าลุกบ่ไหวนะคะลุกได้ เนี่ยนะลุกแล้วก็ล้างหน้าล้างตามานะคะนี่ บรรยากาศ เอาเอาเอามดแดงให้แน่จากหัง สิไปต้มปลาคอใหญ่ เอาเอาถุงสูบเอาเลยนะ อยู่ต้นนั้นเลย ต้นทมเตี๋ย ต้นนั้นนี่ก็เคยมีเลย ตะตะกี้หรอวะ คนมาอยู่แล้วมันยานติ
เอาต้นไม้เอาไปขุดให้
เบิ่งความคืบหน้าคืบตาอย่างจักหน้อยได้ไหม สิไปตามสร้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะอีหยังกระสร้างที่มันใส่เนี่ยมันอันนั้นเนาะ มันโดนเนาะ โอ้มันเป็นเป็นสิบปีแล้วหรือ
ไม่ไงเออไม่ได้กลัวอะไรเอาลงน้ำอีกเนี่ย
อย่า
มันบังเนาะ
บ่มีห่มมีเงา
มันบังนะแต่
บ่บ่บ่ยามมื้อเช้านั่นดอก อุ้ยแต่ว่า
มันบังเด้
บ่ ให้ ให้น้องๆมันเกิดมาใหม่ก่อนกันเดี๋ยวออกอีหลีอะไร
แห้งไว้ก็น้ำ
แม่เจียนเราบอกว่าให้ซื้ออันสามทางมาใส่แยกน้ำหมู่นั่นมา คันสร้างบ่มาง่ายน่ะ
น้ำบัดนี้ เปิดทางเขาทางเรามาใส่นี่
เออแล้วว่า
ก็ดีแล้ว เพราะนั้นมันก็แห้งที่นกนั่นที่
ดูซื้อมาให้ อืม
แต่ละคือก็ได้ยินเขียดมากเนาะว่ามัน
สันหมดละตินกติ เด้บ่บาปน้องเนาะ
มันเลิกซื้อนี่แหละนี่
เออ
นกตัวขาวๆนั่นน่ะ
อืมนกกระยาง อืม อืมมันต้องมีแนวให้มันอยู่จั่งซี้ล่ะเป็นห่มเป็นหยังอะ เพราะว่า มันบ่ทันได้มีห่มมีเงา
มันไม่ได้เป็นกับกล้องเนาะเป็นกับมีละมองดูดน้ำนี่แหละ
เป็นก็ซะหมดติ
อืม
อืม ลองปล่อยปลาลองเบิ่ง คลองแบบว่าไม่ไม่ได้ ไม่ได้ปูผ้า มันยังบ่มีเวลาได้มาเฮ็ดดีๆเนาะ
น้ำบ่ขัง
มันมันก็จะพังลงเรื่อยๆบ่
บ่พังดอกเซาพังดอกเด่นแต่ว่าหม้องนี้มันหยะแต่มันบ่พังดอกแต่มันพังมันพังเดี๋ยวมันหยะไอ้สิ
อืมมันมันเป็นขี้ดินขุดเนาะ
อืม ก็น้ำใส่เรื่อยๆมันมันอยู่แล้วล่ะน้ำ
ซื้อสามทางสองนิ้ว ปล่อยน้ำใส่
เพราะว่าดึง
ให้มันเต็มไป
ดึงของมันเนี่ยที่แล้วมันขึ้นปั๊มหนึ่งอยู่พุ่นเลย
อืมระวังสั่น
ปั๊มหนึ่งก็ตั้งอยู่นี่
เอาก็เห็นแต่ปลาดุก ปลานั่นนั่นก็บ่เห็น อืมแต่ปลาดุกหน่อยจัน อืม
แต่มันขึ้นมันขึ้นบอนจวกจนตัวปลานี้ปลาตะเพียนกันเลย
อืม ระบบน้ำมีปัญหาแล้ว ห้อยนกมาจอบเพื่อน
อืมมันตื่น เอ๊ะใหญ่กินยาอะไรกันล่ะแต่ว่าใหญ่แต่ว่าล่ะ
อืม
ว่าสัญญาชุดทั้งแต่ว่าจะชุดแม่
โอ้คันเว้าเรื่องยาชุดนี่กูสิสวัสดีเลยเด้อกู
ใหญ่ กินหยังก็บ่ได้ใหญ่
กูกินบ่ได้กินแล้วกูคือสิช็อกนั่นล่ะ
เออ ใหญ่คือจัง
หายใจบ่ทันนั่นน่ะ
คือจังสิหาคือบ่เซา
เอ้ย
หมด ว่าเมื่อคืนเด็กน้อยเอ้ยกินข้าวบ่กินเลยกินบ่ได้เลย
กู เฮ้ยกูกินเทื่อเดียวนั่นยายาชุด ที่ว่า อีแม่ละวานมึงลองกินเบิ่งยาชุดอีหยังเขาเอิ้นสมัยตะกี้แหม
อืม
กระจายเส้นติ
อืม ไว้บ่ได้ขายกินเลยกินยาชุดแก้ไขวันนี้มุน เออมันใส่พาราแต่ว่ายาอย่างนี้
เจ็บสิบ่รอดวะ แม่มอันใดที่มันเกิดมันก็สิงามแตกอันนี้ขึ้นมาเนาะมันได้น้ำ
อืม
อันใดที่มันบ่รอดมันก็จะ เรียบร้อย ต้นยางตายก็มี มันก็ธรรมดาล่ะ มันสิมีหยังร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปบ่ได้ ฝนลงเขาก็ปลูกไม้บ่ยอมแพ้ เด้อลองเบิ่งเสร็จแล้วหมู่ใดมัน รอดมันแตกยอดออก เออ แม่มพุ่นน่ะช่วยรวยอยู่เออ บ่มีคำว่าท้อแท้เด้อ นี่ซื้อมาปลูกใหม่กล้วยซื้อฮอดต้นจิกบ่ได้มาปลูกกันวัน ต้นจิกวะ กูเห็นอยู่ร้านนั่นล่ะร้านที่ว่าเขาไปซื้อต้นยาง ซื้อมันต้นจิกมาปลูกตัวมันเฮ็ดก็สิเกิดดีตัว เดี๋ยวฤดูกาลสิมาเอาเอาเสื้อเห็ดมามาหด เขาจะว่าเริ่มหดได้เลย แม่บักสีดาตายไปสองต้นหนึ่งต้น ต้นนั้นกำลังจะตายอยู่ ต้นนั้นเป็นหน่วยติหั่น เกิดอยู่เด้อเดี๋ยวมันก็แท่งขึ้นดอกนี่ ถ้ามันเกิดแล้วมันมีหยังยับยั้งมันได้หรอก เนี่ย โอ้ต้นยาง เดี๋ยวต้นไหนตายเดี๋ยวสิมาสาม เป็นแถวเป็นแนวแล้วสวยรวยแล้ว มึงว่าบอกตะเหลแม่ใส่เกิบอันนั้นกูแม่ เกิบกูอันสูงสูงแม่อันเจ้าน่ะคอยใส่ เกิบผู้หญิงแม่ ผมไม่อยากให้อีแม่แล้วจม กูเลยบ่ปาก ใส่ไปอีหลีมึงว่ะ
ขาว
สีเขียวสูงสูงนั่นเพื่อนสูงสูงน่ะด่วน
กูนั่นน่ะ
เออ กูเงืดไหล แม่มย่างเป็นแถวแล้วเห็นแล้วเห็นเป็นแถวชัดเจนแล้วนะจ๊ะ ว้าวน้องก็มีตายบ้างเป็นธรรมดา โอ้ยปลูกได้อีกแถวหนึ่งหมดตัวเนี่ย ปลูกได้อีกแถวหนึ่ง ฤดูกาลหน้าเจอกันเลย ว่าให้สูงเลยเฮ็ดจังไดกับกอไผ่กูถามก่อน กอไผ่ขันบ่ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับความอ่อน ได้ไปเรียงเห็นบ่บ้านนี่ได้ไปเรียงกันอยู่ขนาดเขาขยะซื่อๆ ก็ได้ข่อยกับเขาก็ตั้งข่อยยังค่ายาอยู่
โอ้ต้นบักเขียก็บ่ตายเท่าปานนี้
มันมีอันไอ้นั่นตัวจับความห่อน
เออ พี เอ็ม สองจุดห้าติ ไม่ให้เผาเลยติ
ยังบ่ได้เลยยังว่าโดน เผาได้ก็เผาแล้วยังว่าเผาบ่ได้ยังว่า
แม่นอันแมงอันแดงๆมาจับอยู่อันใบไผ่บ่ที่นี่ ใส่เกิบกูไปเสยวะนี่แม่เกิบสูงๆเกิบผู้หญิงแม่ กูเงืดไหลาย โอ้ กูก็เบิ่งสิได้กูบ่ปาก
ไอ้พูดเผาทานมันก็มีที่ยางไปบอกกับบ่นั่นก็มีเจอเรื่อง
อืมเขาออกมาเองเลยบัดนี้
อืมมันมีที่ยางไปบอกคน กับบ่นั่นก็เจอได้แหละ ยังว่าเฮ็ดหยังเผาขยุงขยะกับเผาบ่ได้ยังว่า จริงจริงบ่ได้เด้
ปลูกไว้หกต้นมันก็ต้องเหลือละวะเหลือสี่ต้นละวะโอ้ยต้นน่ะจะเฝ้าตายเท่าไรเอ้ย ใบเหลียงลงเหลียงลง แล้วเบิ่งอันแมงอันนี้แมงเต่าทองตินี่แดงๆเต็มอยู่ เออหน่วยดกกากซาก แม่บกม่วงสามต้นปีนี้ละกินหน่วยเลยปีนี้ ปีบางหันบ่ได้กินจักหน่วยแม่มันก็สิมาจับกินอันนี้ตัวนี้ เอ้ยแมงแม่ มาจับกินดอกบกม่วง บักซีดาปลูกไว้หกต้นตายไปแล้วต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งกำลังสิตายจีเนี่ยอ้าวน้องอย่าตายอู้กำลังแตกยอดไว้อยู่แตกวะนี่ ยอดไว้ ต้น โอ้ต้นนั้นเป็นหน่วยดกกากสากแล้วปะ มีมคลิปนี้คือสิหลายนาทีแท้ ถ่ายไว้จักสิบกว่านาทีเลยเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง ให้เพิ่นสุ่มสัมหัวใจเอ๊ะว่าสิปล่อยลงนี่แหม ว่าสิแต่งใหม่ก่อน เอาผ้ามาลงใหม่ คันว่าปล่อยน้ำใส่นี่มัน ต้นไม้ก็สิ แห้งเลยเนี่ย ต้นพะยูง อันนี้เขาจะไปถิ่มใส่ขันบ่ได้อันนั้นน่ะ พะยูงต้นไผ่ เออแมงแนวนี่มันหลายค่ะอีหลีว่ะ มันก็จะมาถ่ายกินดอกบักม่วงตัวนั้น แดงจึงเครื่อง หลอดที่เก่าหันละบักม่วงหลายปีนี้นะคะบักปีนี้บักม่วงผู้ใดก็เป็นดอก เบอร์ว่างอลังการ เจ้าของบ่ได้อยู่เฮ็ดเอากะ เหลือแค่ได้กิน เอาหมดแดงให้เนี่ยเด้อเอาหมดแดงให้เนี่ย ที่ไปต้มปลา ใช่ล่ะ เอามีดมาให้ยืมตัดกล้วยเนี่ย มีด สิตัดกล้วยมีดไหม สิตัดกล้วยเนี่ย ซ้ำมาพอพอดีตัว ปากีตู ปากีตูมันอยากเกิดด้วยนี่ค่ะมีคนหดน้ำแต่ว่ามันก็หดน้ำกับอยากเกิดเนาะ ติดอยู่ดอกติดอยู่นะคะแต่บ่ดก ขอแค่ว่าในสวนเรา น้องไม่เหี่ยวไม่เฉาก็พอแล้วในลูกใหญ่ก็มีมะม่วง มะใหญ่ก็มีอันนั้นนะคะมันแก้วขมิ้นน่ะเป็นสองได้มาสองต้นนะคะเขายกมาให้ผิดโอ้หน่วยใหญ่แล้วก็มี ลูกใหญ่แล้วก็มี คลิปนี้อาจจะถ่ายโดนๆนะคะพี่น้อง ฝากน้ำเลยค่ะ ฝากคนที่ชอบ สวน คอมเมนต์มาได้นะคะแนะนำได้ในการบำรุงรักษาหรือว่าปลูกอย่างที่มันเป็นแบบ ง่ายๆนะคะดิน ดินอยู่นี่มัน มันต้องฟื้นฟูคักอยู่ดอกถ้าสิปลูกอย่างที่ โอ้บกม่วงใหญ่หลายหน่วยเหลือต้น ถ้าจะปลูกพืชอะไรที่แบบว่า ละเอียดอ่อนนะต้องใส่ใจบักคักนึงต้องอยู่กับมันตลอด ข่าก็รอด ข่าเหลืองปลูกไว้ รอดอยู่บักม่วงก็เป็นหน่วยใหญ่หลายหน่วยแล้ว อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง ว่าน้องสิบ่ได้กินพุ่น โอ้ยหน่วยใหญ่ก็หลาย พุ่นดอกไม้ก็บ่อึด มันได้กินเบิดบ่ กินบ่เบิดดอกแม่ก็ลูกสองคน คนอื่นเพิ่นก็มีของเพิ่นอยู่ <laughs> อืมบักม่วงเบาไต้สองต้น แก้วขมิ้นก็เป็นดอกแล้วนะ เป็นดอกแล้ว ตอนไปซื้อเขาก็ยกให้ยกให้นะคะเขากับ ว่าแต่บักม่วง น้ำดอกไม้ ว่าเอาส่วนหลาย เขากับพิสูจน์บ่ได้เนาะ ว่ามัน ส่วนหลายว่ามันเป็นบักม่วง น้ำดอกไม้ทั้งเบิดนะคะเพราะว่าตอนไปซื้อมันก็หลายนี่คือเบาใต้แต่ว่าเบาใต้นี่เราตั้งใจซื้อมาอยู่แล้ว สองต้นนี้ต้นละห้าร้อยบาท เป็นดอกแบบดกมากเหมือนกัน บอกคลิปนี้จะโดนแน่จังน้อยนะคะพี่น้อง บรรยากาศเนาะ โดยทั่วไปนะคะในสวน มื้อนี้สิเคลียร์ธุระให้แล้วนะคะ มื้ออื่นพอกันที่ปักธงชัย นี่จะมาตัดกล้วยเคี่ยนี่ไปไว้ให้ยายโบม นี่น้องก็ เป็นเคียเล็กๆนะแต่ก็ลูกใหญ่ เอาไปบ่มได้แล้ว เอาคลิปนี้หลายนาทีครั้งแล้วนะคะลาพี่น้องไป ไปหาหมดแดงไปต้มปลาคอใหญ่ก่อนพี่น้องมาได้กินน้ำกันนะคะอาลาไปก่อนค่ะฝาก น้ำแน่ล่ะเบิ่งน้ำแน่ <laughs> คอมเมนต์น้ำแน่ขอบคุณหลายๆค่ะ